ค่ะเจริญธรรมคุณอานะคะเราก็คุยกันมาหลายคนยังไม่ได้คุยกับนักดนตรีเลยคุณอาคือ
อ่าสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อย
อ่า ผมชื่อ ประมวล
ค่ะ
นะครับ หาบาน แล้วก็อยู่เป็นวงในนามชื่อในนามของนักร้องก็คือหล่อภูบรรทัดชื่อเล่น ชื่อหล่อภูบรรทัด
อืมชื่อหล่ออืมแล้วปกติอาเล่นอยู่ที่ไหนคะ
คือ ปกติเนี่ยผม อ่าจะไม่ค่อยเล่นตามร้านอาหารประจำเพราะว่าผมจะเล่นอยู่บ้างอาทิตย์หนึ่งประมาณสักสักวันสองวัน
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะพอได้ พอได้
ฝึก
อ่าได้ฝึกฝีมือได้ออกไปพบปะคนนู้นคนนี้บ้าง
มือไม่ลืม อือฮึ
แต่ส่วนใหญ่ผมจะรับงาน รับงานนอกรับงานทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ยกยกสูงนิดหนึ่งแล้วอาอามามาตรงนี้นี่มาได้ไงอ่ะมาเพราะ
มาตรงนี้มาได้ไงเนี่ยผมก็ ที่ผ่านมานี่ผมได้รู้รู้จักกับอ่าตอนที่ตั้งแต่พันธมิตรมาผมรู้จักกับทนายมิ้นรู้จักกัน น้องตั้มรู้จักกับ
อ๋อก็รู้จักค่ะ
หลายคน ตั้งแต่พันธมิตรมา
ค่ะ
ทีเนี้ย พอเมื่อมีเหตุการณ์ที่บ้านเมือง วุ่นวายอย่างเนี้ยมีรัฐบาลเข้ามาแล้วไม่ไม่ตอบโจทย์ให้กับประชาชนผมก็เลยว่าพอเขาออกไปเคลื่อนไหวเนี่ย ผมก็จะไม่ต้องไปชวนผมมาเอง
มาเองใช่ไหมคะ
มาเองแต่ว่าเราในฐานะที่ว่า ทนายความอย่างทนายมิ้นอย่างทนายนกเขาเนี่ยเขาเคยเคยเคยช่วยเหลือคดีเราอะไรประมาณนี้เราก็เลยมาช่วยตรงนี้มาเลยก็ไม่ต้องชวนเลยมาผมรู้ข่าวผมมา
อ๋อก็มาช่วย ค่ะ ค่ะ แล้วอาแต่งเพลงเองไหม
ก็มีเพลงเพลงที่ร้องอยู่บนเวทีนี้ก็มีเพลงผม
อาทิเพลงอะไรบ้างคะ
ยกตัวอย่างเหมือนเพลงอ่า เพลงทางเกวียน เพลงคนบ้านไพรอะไรพวกนี้เพลงสันตึกอะไรพวกนี้ผมมีเพลงผมอยู่
แล้วอาเป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะ
จังหวัดจังหวัดตรังครับ
จังหวัดตรังมาร้องเพลงเพื่อชีวิต
ใช่
เพื่อชีวิตที่ตรังมีเยอะไหมคะ
อ่าเยอะ
ทางใต้เนี่ยนะอา
จากใต้เนี่ยพอเพื่อชีวิตก็เดี๋ยวนี้เพื่อชีวิตมันเป็นเพื่อชีวิตนะแต่บางทีก็
อืม เพื่อชีวิตตัวเอง
ใช่เพื่อชีวิตตัวเราเองบ้างแล้วก็ผสมผสานกันไป
<laughs> เพื่อชีวิตคนอื่นบ้างนะคะ
ใช่ไหม อะไรประมาณเนี้ย
อือฮึ
บางทีก็ ก็เรียกว่าเขาร้องเพลงตัวไปแต่ว่าคนใต้เราส่วนใหญ่ก็ก็จะมีเมื่อบ้านเมืองมีความเดือดร้อนที่ต้องการมาช่วยเหลือเขาก็จะ ออกมาทุกๆครั้ง
เวลาเราซ้อมอยู่ที่บ้านกับเรามาเล่นให้พี่น้องนี่มันอารมณ์มันเป็นยังไงคะ
ฮะ
เวลาเราเล่นอยู่บ้านใช่ป่ะอาอาก็แบบอ่าโอเค พอมาเล่นอยู่ที่เนี่ยต้องให้กับพี่น้องที่มา ชุมนุมอยู่เนี่ยอาเป็นไงบ้างต้องต้องมีอะไรเป็นพิเศษไหมหรือว่าก็สบายสบาย
คือ คือเรามีความตื่นเต้นนะ
ค่ะ
ความตื่นเต้นที่มาเล่นมาเล่นช่วย เกี่ยวกับประเทศชาติ
ค่ะ
ก็ถือว่างานเนี้ยก็ถือว่าเป็นจิตอาสาแหละประมาณนี้ใช่ไหมเราก็ไม่ได้มีอะไรมากวันนี้ก็จิตเป็นจิตอาสา
อืม ค่ะ อืม
มีข้าวกินมีแล้วก็มา เมื่อเมื่อชนเขาออกมาเยอะเนี่ยเราเองก็ เราชนะที่ว่าเป็นคนที่ เป็นคนที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองตลอด เมื่อรัฐบาลเขามีจะแก้นั่นแก้นี่ใช่ไหมโกงกินบ้านเมืองเรามันถ้ามันเสียทนหรือเรื่องแบบนี้ได้ เราก็ออกมาร่วมมือกับเขาแน่นอนมามาทุกครั้ง
อืมก็เรียกว่าเราได้อะไรมากกว่าที่เรามาเล่นดนตรีเฉยๆใช่ไหมฮะเราก็ได้ความรู้จาก
ครับ
วิทยากรบนเวทีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาเรียนดนตรีไหมถึงแต่งเพลงได้
ใช่ คือคือผมจริงๆตอนสมัยวัยเด็กผมก็เรียนดนตรีอยู่
อ๋อเรียนดนตรีมาค่ะ
เรียนดนตรีแต่ว่าพอโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะอาศัย อ่าความสามารถตัวตัวอาศัยความไม่ได้พรสวรรค์
อืมแล้วมาเรียนที่นี่นี่เวทีชีวิตจริงนี่
มากกว่า เวทีนี้คือเรียนทั้งความรู้ได้ความรู้ได้การเมือง
คือเออคือคือคือก็เรียกเพลงเพื่อชีวิตนี่ชีวิตของใครอะตอนนี้ <chuckles> คือมาเรียนเพลงเพลงเขาเรียกอะไรนะมาเรียนชีวิตของคนที่จะต้องดิ้นรนอะไรอย่างเงี้ยอานี่มาจากตรังเลยใช่ไหมหรือยังไงคะ
เออใช่ ฮะ อ่าใช่ใช่ ไม่ผมปกติผมก็อยู่กรุงเทพอยู่แล้ว
อ๋ออยู่กรุงเทพแต่ว่าพื้นเพบ้านเกิดเป็นคนใต้
แต่ว่าบ้านเกิด อยู่ตรัง อ่าคนใต้
อ๋อแหลงใต้หน่อยสิตะ
ก็
แนะนำตัวเองแหลงใต้เออสวัสดีค่ะคนใต้
สวัสดีกับคนใต้ ฉีฉีล่อฉีล่อ
เออ
ฉีล่อภูบรรทัดครับ
แล้ว เออแล้วบอกว่าคราวหน้ามาหน่อยคราวหน้าคราวหน้าชุมนุมอะมาหน่อยเรียกเขาหน่อย
เออ เออก็ ก็อยากจะเชิญชวนนะ
จ้ะ
พี่น้องปากใต้ นะครับที่เราอยู่ที่บ้านก็เมื่อประเทศชาติต้องการ ก็อยากจะให้พี่น้อง ปากใต้ไม่ว่าจะเป็นตรังเป็นสุราษฎร์นคร ทุกครั้งที่มีการต่อสู้พี่น้องเราก็มาช่วยกันเยอะแยะมากมาย ก็เมื่อประเทศชาติต้องการก็เชิญกับพี่น้องมาร่วมกันครับร่วมกันต่อสู้ครับ เราไม่สามารถอยู่เฉยๆได้ครับ
แล้วทำไมเที่ยวนี้เขายังไม่ค่อยมาเพราะอะไรคะ หรือว่าเขายังรออยู่รออะไรรออะไรเออถามที่ถามพี่น้องหน่อยพี่ทางใต้รออะไรจ๊ะ
คือ คือ เออก็เรียกว่า
<chuckles>
พี่น้องปากใต้เราอยู่แต่ความคิดผมผมว่าบางทีมันคล้ายๆแบบ ผมพูดตามความคิดผมนะผมว่าบางที
จ้ะจ้ะ
คนมันรู้สึกว่าเขา เขาเบื่อ การชุมนุมเบื่อทางการเมือง
อืม
แล้วด้วยภาวะเศรษฐกิจที่ยากลำบาก
ค่ะค่ะค่ะ
ถ้าเขามาเนี้ยเขาต้องนึกเลยว่าเขาจะต้องเสีย การงานเสียรายได้
เสียอะไรเสียการงานเสียค่า
เสียเวลา ทีเนี้ย
อืม
อีกส่วนหนึ่งคือเขา ยังไม่ทิ้งบ้านมาเพราะเขารู้สึกว่า มันจะสู้
แบบไหน
ระบอบทักษิณได้ไหม
อืมอืม
เพราะเขาตั้งแต่เขาหนี ไปต่างประเทศตั้งสิบห้าปีสิบเจ็ดปี
ยังกลับมาได้ยังกลับมาได้
กลับมาโดยที่ไม่ติดคุกเนี่ย
อืม
คือเขาต้องคิดว่า คนในบ้านในเมืองนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ในเมืองนี้ช่วยเขาอะ กลับมาไม่ติดคุก ทีนี้เขาบอกถ้ากลับมาสู้อีกมันจะสู้ไหวเหรอ
สู้กับใครนะ
สู้กับคนมีเงิน
อืม
เขาก็เลยไม่มีความมั่นใจทีนี้คนที่ออกมาแกนนำที่มาเนี่ย พูดง่ายว่า ไอ้น้อง ทั้งน้องตั้มแล้วก็ทนายมิ้นแล้วก็มาเขาก็ก็มีจิตใจที่ออกมาต่อสู้ก็จริงแต่เนื่องจากว่าประชาชนก็มองว่าทำไมคนที่ใหญ่กว่านี้ทำไมไม่มา
ยังไม่อาวุโส
เออยังไม่ออกมายังไม่โผล่มา
ใช่ไหมคือคืออยากจะให้มีผู้ใหญ่มากกว่านี้ที่ออกมาร่วมมือกันหน่อยนึงนะ
เอ อใช่ อ่า ลองถ้าเกิดว่าสมมติว่ากำนันสุเทพมานำอ่ะ
อ่าใช่ไหมเขาใต้
อ่า มาแน่นอน
มาแน่นอน
ใช่ไหมเพราะเขาเป็นเป็นเป็นผู้ใหญ่ของบ้านเมืองแล้วก็มีความเชื่อถือ
ค่ะ
สมมติจตุพรมาเนี่ย
อืม พอไหว
คนเสื้อแดงก็ต้องมา
<chuckles> ใช่ใช่
ถึงจะตอนนี้เราไม่มีอะไรเลยนะเสื้อแดงเราไม่
ค่ะ
อดีตเสื้อแดง
ไม่ทะเลาะกันแล้ว
อืม
แต่ใต้จตุพรมาเนี่ย
อืมก็เป็นไปได้
มันต้องมีพี่น้องอีกอีกจำนวน
อืม
มากมายมาร่วมแน่นอนชัวร์
อืมอืมอืมอ่ะลองร้องเพลงอาสักท่อนหนึ่งได้ในที่อาแต่งเองอ่ะ
สักท่อนเลย
เออเพลงอะไรดี
อ่าเพลงผมก็ เก็บความทรงจำที่เคยมี เก็บสิ่งดีๆเอาไว้ จากเมือง จำไม่ได้เลยเพลงนี้
เพลงแหล่งใต้มีไหม
แหล่งใต้ภาษาใต้ก็ได้เพลงภาษาใต้มีไหม
อ่า กลับบ้านเถิดนะ ใจฉันยังคงห่วง หนักหน่วงเหน็บหนาว ยามเจ้าไปไกลบ้าน กลับคืนถิ่นฐานคนบ้านเดิมเขายังรออยู่ อยู่อยู่แห่งไหนใกล้หรือไกลส่งใจให้รู้ อยู่สุขชะไหนทุกอย่างไรใจอยากให้รู้หรือว่าเธอลืมถิ่นอยากโบยบินสู่ปลายฟ้าไกล ใจฉันยังคอยคอยเธออยู่ด้วยความห่วงใยอะไรประมาณนี้นี่เป็นเพลงผม
อืม ในฐานะที่เป็นนักดนตรีได้ฟังเพลงของพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ไหม
ฟัง
ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างในในความเป็นนักดนตรีเนี่ยเออ
ก็เพลงเขา ถ้าถ้าถ้าเราดูแล้วคือเขา
อ่ะ
เพลงอะคือเพลงเพราะอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีมีความสวยงามเรื่องภาษา
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะเพลงที่ที่หมอเขียวเอามาถ่ายทอดให้ให้ฟังนะ
ค่ะ
ที่ผมเล่นอยู่แรงใจมวลชนหรือว่าจะเป็นอะไร เพราะมาก เป็นเพลงที่เพราะแล้วก็ก็เรียกว่า
อืม
แล้ว ที่เขียนออกมานี่คือร้อยเรียงภาษาร้อยเรียงกวี ได้เพราะคือเพลงก็เพราะทุกเพลง
อืม
เนี่ยผมยังจะเอามาร้องอยู่เลย
อู้ดีมากเลยนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่า วันไหนที่ผมก็ไปเล่นกับหมอเขียวอยู่นะ
อ่าฮะ
ไปช่วยแจมหมอเขียวแต่ว่าถ้าเกิดวันไหนที่ไปเล่นที่อื่นเขาจะเอาเพลงพวกนี้ไปร้องด้วย
ค่ะ อื
อื
มนะคะ
ม
ถ่ายทอด
ค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณอา
เดี๋ยวนะท้ายนี้จำภาษาลุงสุเทพสักคำสองคำไหมคะที่บอกว่าให้มันรู้ไปแต่ได้ยินไหมคะ
แล้ว ผมจำไม่ค่อยได้
จำไม่ได้แล้วโอเคค่ะ
ครับ
นะคะเจริญธรรมนะคะคุณอาขอบพระคุณมากนะคะนี่ก็เป็น
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าอะไรก็เป็นอ่าหนึ่งในผู้ร่วมชุมนุมร่วมให้ความสุขต่อ คนที่มาที่เวทีนะคะอาเจริญธรรมนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ เจริญธรรมนะคะ